ให้ Robux ไม่ใช่ดิ Roblox ไม่เอาเงิน Robux ให้ฉันหน่อยไม่มันไปกด มันเป็นกดอย่างนั้นเหรอ <laughs> ได้ดูนะ เอ้ย เออเอาเงินกูไหมฮะไอสัตว์ เออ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 ตบหน้าแม่งนี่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  นี่ไอ้นี่ตรงหน้าต่างไป ลงไป เออ อืมอืมอืม อืมเอาเงินกูไม่เอา Robux มาให้กูนี่ มึง
An idiot sandwich.
มึงไม่บอกกูเหรอ นี่กูกลาดแม่ง กูสิงมากเลยสัตว์ เอาไปแดก เออ นี่จอสีนะ เอ้ย นี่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 เอา Robux มาให้กูนี่นี่เอามาไว้เอามาไว้ เออ เตอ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  เออเดี๋ยวต้องเจอตัวบัก เอามาอีกกู โอเค เอาไปแดกไอ้สัตว์ เอา Robux ไปกู นี่เอา Robux มาให้กู เอา Robux มาให้ กู นี่ นี่ <laughs> สวัสดีครับผมเองนะครับ Real เตอร์วันนี้ผมจะ map นี้เป็น map ที่แบบ ทำลาย คนอื่นนะแต่ผม มันจะมาตีไอ้ Roblox เนี่ยคือมันไม่ให้ Robux กู ดูนะ ใต้ตัวตึก เอา Robux มาให้กู นี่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  นี่เดี๋ยวอันนี้ได้ อีไอ เอาไปเด็ก นี่กูซื้อมา นี่เอาไปกูสวัสดีกูแจกกูไลค์กูแชร์ใครอะไรกันตามไปไว้เก็บมาใหม่ผมด้วยสวัสดีเวลเตอร์ไปแล้วเดี๋ยวกี่ Robux ก่อนไปแล้วบาย